เกาะเกร็ดนะคะ
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่อใบเตย
ใบเตยอ้าว ไหนดึงหน้าให้ดูหน่อยดิ ไป ช่องอะไรใบเตย ใบบุญ ไป
พ่อเดี๋ยวเอาแม่นี้ไปเก็บก่อน ที่ของอยู่
โอ้โหแว่นเท่ วันนี้เรามาเที่ยวเกาะเกร็ดไหนพูดดิ
มีน้องด้วยค่ะ
ตอนนี้กำลัง รอต่อแถว นั่งเรือข้ามเกาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะถึงเรือแล้วมาถึงแล้วค่ะ
นอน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  โอ้ นี่นั่งเรือข้ามฟาก
ถึงเรือแล้วค่ะ
อ่า
ไปแล้วเหรอ
ผ่านแล้วเนี่ยข้ามแล้วเนี่ย นี่เรือกำลังแล่น
เรือแล่น
โอ้ โอ้
ตอนนี้เราออกมาจากเรือแล้วค่ะ
กำลังจะไปไหนต่อ
ไปไหนต่อหนูไม่รู้
อ้าวนี่วัดปรมัย
ไม่อยู่
กินน้ำเหรอซื้อน้ำ เอาน้ำอะไร ไหนดูสิ น้ำอะไรน้ำอะไร
อะไรดีลูก น้ำมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยเป๊ปซี่น้ำเปล่า
ตอนนี้ ข้างใน อยู่ที่วรวิหารวัดปรมัย โอ้อ้าวนี่เลี้ยวนี่ อยู่ข้างบนนี่ไง ไปเตย ขนมโบราณเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อ
นี่ตำน้ำพริกไม่ได้แต่ตำใจได้นะ
เห็นไหม
อันนี้ไฟเย็นต้องเล่นตอนเย็นลูกเพราะไฟเช้าหมดแล้วเหลือแต่ไฟเย็น ไฟบ่ายก็ไม่มีไฟบ่ายก็หมดแล้วแต่ไฟเย็นแต่ไฟเช้าหมด
หืม
หนูอยากกินขนมอันเมื่อกี้ ขนมที่มันเหมือนไม้
เดี๋ยวเราออกมาซื้อก็เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านตรงนี้อยู่ดี มา ไปเดินข้างใน
พ่อถ่ายอยู่เหรอ เหมือนเดิม พ่อถ่ายอยู่เหรอ
นี่ไง ไป ข้างในนี่ร่ม เดี๋ยวค่อยมาซื้อครับไปบนไปเดินดูข้างใน
พ่อถ่ายอยู่
นี่เราก็กำลังเดินเข้ามาข้างในแล้ว
พ่อพูดว่าอะไรนะ
ไปเตย
โอ้
อ่ะจับหัวดิลองจับ ไหนใบเตยลองเป็นรูปหัวดิ
ไม่กล้า
เฮ้ย โอ้ อ่ะใส่ไปถ่ายรูปเลยปะ นี่วุ้นหลอด เอาไป14 อันให้น้องด้วย นะ
โอ้ กินวุ้นหลอดอยู่ อร่อยมาก
อะไรไหม มาเดินตามไปเลย นี่ใบเตยพาไปกินอะไร อาหารตามสั่ง โอ้โห ทำมา
ร้านอาหารแล้ว
ร้านอาหารกินอะไรวันนี้
ฮะ
กินอะไรกันสั่งอะไรกิน ไปบุญครับ เดี๋ยวหล่นนะครับ ครับ
จะกิน
อันไหนเมนูไหน
เมนูนี้ค่ะ
ปลาชุบแป้งทอด
ไม่เคยกินเลย
อุ้ยมีสเต็กด้วยนะ
แต่ ไม่มีสเต็กด้วยเหรอ
นี่สิ
มีสเต็กหมูสเต็กกุ้ง
อาหารราคาย่อมเยาโอเคเดี๋ยวพ่อสั่งให้ มาแล้วสเต็กหมู
เขาทำอะไร
อ้าวนี่สเต็กหมู ไหนลองชิมดิ
โอ้โห
เคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะ เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ไปเลยฝนตกด้วย วันนี้ไป เดินนำไปเลย
ฝนตก ก็อยากขึ้นตัว
อ่า
เป็นกับไม้สุด เดินกลับไปที่เรามาผ่านไป
อืม
เจอหมาตัวหนึ่ง
อืม นะครับหลวงพ่อธงทองศักดิ์สิทธิ์ นี่ ตอนนี้เราจะถึงเจดีย์ทรงมุมย่อ ทรงไม้12โอ้โห ตอนนี้ถึงวัดเสาธงทองแล้ว มาส่งน้ำพระก่อน อ่ะ มาส่งนู่นตรงนี้ไง ทำแบบเขาเนี่ย
ไปวนไปวนไปวน
อ่ะตักน้ำใส่ตักน้ำส่งพระ ไปบุญไปบุญมานี่ครับไปบุญ นั่งไป โอ้
ลวดก็ได้
อ่ะลอยเทียนประจำวันเกิด
สิบเลย สี่พระองค์เลย พุทธโมกขลมามิธัมมโมกขลมามิสังฆโมกขลมามิ
อธิษฐานอ่ะอธิษฐาน
อารมณ์เลยกันในวันนี้เอามาแล้วคนสวยมองใหญ่เลย
อ่านนู่นเลยลูก
เด็กตัวเล็กมานี้เดี๋ยวผูกสายสิญจน์ให้จะได้เรียนเก่งๆปัญญาเฉียบแหลมหาตาหาตาเร็ว เดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ยหาตาเนี่ยตาหัวล้านอยู่นี่เว้ย ตาหัวล้านอยู่นี่
อย่า ไปเตยมารอตรงนี้
อยากรวยอยาก
เอามาลอยนี่เลย
อยากไปรถเก่ง
จับมือพี่ใบเตยพี่ใบเตยอ่ะหยิบ
สายสิญจน์เนี่ยจะผูกเดี๋ยวผูกให้
นี่ใบบุญมาจับ ช่วยกันจับสองคน ระวังหนึ่งสองเดี๋ยวพ่อจับมือพ่อไว้ วางช่วยกันวางใบบุญ จับตรงนี้ วางจับสองคนจับสองคนวางใบบุญวางหนึ่งสอง วาง
เอาวางได้เลย
เออ ใบเตยนั่งกราบพระก่อน ใบเตย นั่งกราบพระ ไม่ได้ ทีหนึ่งกราบครูอาจารย์ โอเค เอาใบเตยวางถวาย พนมมือครับพนมมือ สาธุอ้าวกราบพระสามครั้งกราบพระสามครั้ง ครับ หนึ่ง ครับ สองไปบุญกราบสามครั้งลูกกราบสามครั้งไปได้ครั้งหนึ่ง สองไปบุญอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งกราบอีกทีหนึ่ง วันนี้ใบเตยได้อะไรกลับบ้านมั่ง
ได้ขนมไม้กับลูกอม
โอ้โห นี่ ม่วงหาวมะนาวโห โอ้โห มีปลาตะเพียนด้วย ทอดมันหน่อปลาร้า
เคยกินขนมไม้แล้วอร่อย
โอเค ครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับวันนี้ โอเคครับวันนี้ทริป ใบเตยใบบุญพาเที่ยว นะครับก็จบลงแล้วนะครับใบเตยสวัสดีทางบ้านก่อน บ๊ายบาย วันนี้ใบบุญจะมารีวิวของเล่นใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คืออะไร
อันนี้แตงโม
ไหนหั่นให้ดู ไหนลองหั่นสิ ลองหั่นแตงโมสิ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อแล้วมีตัวอะไรอีกนี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ปู
ไหน
อันนี้ปู แงบ
เราหั่นปูสิ เฮ้ย หักครึ่งเลยเหรอมีอะไรอีก
แครอท
แครอทอะไรหั่นแครอทสิ โอ้โห อะไรอีก มีอะไรอีก
อันนี้อะไรอ่ะ
มะละ
มายะ อันนี้แหละ
เฮ้ย
โอ้โหมันโยนไปแล้ว
นี่อะไร
คัพเค้ก
เค้ก โอ้โห มีอะไรอีก อะไรเนี่ย
บานาน่า
หั่นบานาน่าดิ โอ้โหอะไรอีก มะเขือ ไหนหั่นสิ โอ้โหเก่งมากครับโอ้ นี่นะครับ
เอามาเอาใหม
ของเล่นเล็กๆง่ายๆสำหรั่บเด็ก
เอาใหม่นะ
เพิ่งซื้อมาที่เกาะเกร็ดเมื่อวาน โอ้สุดยอด เดี๋ยวหลังไปซื้ออีกไหมครับ โอ้โห บุญครับ สุดยอด
นี่เอาเนี่ย
มะละ
ไปนะ โอ้ยเอาให้พี่ดี
เดี๋ยววันหลังใบบุญจะมารีวิวของเล่นให้เพื่อนๆดูอีกนะครับบ๊ายบายก่อนใบบุญ ใบบุญครับบ๊ายบายเพื่อนๆนี่บ๊ายบาย